ปาติโท คืองามคักแท้
เป็นยังไงล่ะคอนโดฉัน อยู่ติดรถไฟฟ้าไม่พอ อยู่ใกล้ที่ทำงานแกด้วย แกลองมาอยู่ที่นี่สักอาทิตย์หนึ่ง ตอนที่ฉันน่ะไปเที่ยวทะเลกันหลัว เราค่อยตัดสินใจซื้อ
หืม ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าคงต้องเก็บเงินอีกสักพักเลยว่ะ
แกจะไปอยู่ห้องเท่ารูหนูตลอดเวลามันก็ไม่ได้หรอกแม้มันก็ต้องแบบ up up
อืมหืมฉันก็อยากจะ
up
up up up เหมือนเธอแหละ แต่ว่า ห้องราคาเท่าไหร่นะ
เริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดหกเก้า
หนึ่งจุดหกเก้าเหรอ
อืม
มีอยู่สิบหกบาท อุ้ย
เก็บ
เงินซักผ้า
วันนี้เนี่ยเฮียมีผู้จัดการคนใหม่จะมาแนะนำ ฟ้าคราม
ยินวอลคอนเสิร์ต ดอกนีออนรอรัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม ณ ยูเนียนฮอลล์ ยูเนียนมอลล์ จำหน่ายบัตรล่วงหน้า หก กันยายน และจำหน่ายบัตรทั่วไป เจ็ด กันยายน ทาง ซิปอีเวนต์